สวัสดีครับ ช่องกานต์ แสงทองมีเดียครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชม ต้นพันธุ์ไผ่สะดิ้งกันนะครับ ต้นพันธุ์ไผ่สะดิ้งชุดพร้อมปลูกชุดนี้นะครับก็ถ่ายเพื่อนๆได้ชมกันในรอบสองวันที่ผ่านมาซึ่งผมได้อัปเดตคลิปล่าสุดเกี่ยวกับ ต้นพันธุ์ไผ่สะดิ้งที่เป็นชุดพร้อมปลูกชุดสำรองไม่ใช่ชุดสำรองก็ชุดที่สอง คือชุดแรกผม แบ่งปันเพื่อนๆไปหมดแล้วนะครับชุดแรกที่ผมจะปลูกแล้วก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นชุดที่มีรากพร้อมปลูกนะครับผมก็เลยต้องเอามาถ่ายกับเพื่อนๆได้ชมกัน ก่อนหน้านี้ต้องขออภัยเพื่อนๆหลายๆคนที่ไม่ได้นะครับไม่ได้ต้นพันธุ์ไปเพราะว่า หมดนะครับมันหมดจริงๆนะครับแล้วก็ชุดล่าสุดนี้ก็คือว่ามันมันก็หมดไปแล้ว นะครับชุดล่าสุดที่ผมมีอยู่มันก็ก็หมดไปแล้วจริงๆนะครับชุดนี้เป็นชุดสำรองชุดที่สองชุดสำรองเป็นชุดสุดท้ายนะครับที่ผมจะแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ คือมันเป็นชุดที่ที่ผม พร้อมปลูกในปีนี้นะครับแล้วก็เอามาแบ่งปันมาถ่ายกับเพื่อนๆได้ชมกันได้หลายคนได้หลายท่านก็ชอบแบบนี้ นะครับชอบแบบนี้พร้อมปลูกได้เลยนะครับชุดนี้เป็นชุดที่พร้อมปลูกเป็นชุดที่จะมี ต้นใหม่เพื่อที่จะให้ลำเพื่อที่จะให้กอเพื่อที่จะให้หน่อต่อไปนั่นแหละนะครับก็ประมาณนั้นแหละนะครับเรา แบ่งปันเพื่อนๆนะครับชุดที่สวยที่สุดนะครับ ชุดนี้ก็ต้องบอกว่าสวยงามและก็พร้อมปลูกพร้อมลงดินเลยนะครับ รากไม่ต้องพูดถึงกับรากเพื่อนๆดูเอานะครับเนี่ยราก เต็มไปหมดเลยนะครับปลูกง่ายนะครับ รากเต็มถุงแล้วนะครับยังไงก็คงคงอัตรารอดนั้นสูงมากๆผมไม่อยากอธิบายในเรื่องของเปอร์เซ็นต์อะไร เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้ชมกัน อยากให้เพื่อนๆได้ชมอยากให้เพื่อนๆได้สัมผัสกันเลย ถุง ถุงของเราก็จะมีดินอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับนิดเดียวนะครับนอกนั้นก็จะเป็นแกลบดำผสมนะครับมูลไส้เดือนของเราที่มีเป็นชุดที่เราปรุงอย่างดี นะครับเพราะฉะนั้นต้นพันธุ์เราแข็งแรงทุกต้นนะครับพร้อมให้หน่อแล้วแล้วก็พร้อมที่จะให้ลำ และก็ขยายกอขยายหน่อต่อไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆที่สนใจต้นพันธุ์นะครับผมบอกเลยเลยว่าชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายจริงๆนะครับมีไม่เยอะนะครับ สั่งจองมาก็ได้นะครับสั่งจองมาก็ได้หรือว่าท่านที่ยังไม่ทราบรายละเอียดก็ สอบถามรายละเอียดกันก็แล้วกันนะครับปลูกไผ่สะดิ้งที่ผมแจ้งไปก็คือว่า สร้างรายได้ ให้ผลผลิตดีนะครับลงทุนอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับในช่วงต้นเท่านั้นเองนะครับช่วงปีแรกที่เราต้องลงทุนปลูก แต่ว่าหลังจากนั้นก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดนะครับกว่าสิบปีแน่นอน ดูแลกอดูแลรากดูแลนะครับน้ำสม่ำเสมอ แล้วก็ ดูแลเรื่องจัดการเรื่องของลำนะครับลำบริเวณกลางกอนะครับก็จะประมาณนั้นนะครับหลักการทั่วๆไปของการดูแลไผ่ทั่วไปก็ดูแลดีๆนะครับผลผลิตที่จะดีตามมาและก็ผลผลิตที่จะให้เรายาวนานกว่าสิบปี บอกเลยเลยนะครับว่าสายพันธุ์สดิ้งเป็นสายพันธุ์ นะครับไผ่ดอไผ่ทวายไผ่ที่ออกหน่อดีตลอดทั้งปีแล้วก็ให้ผลผลิตดีตลอดทั้งปีลำไม่โตไม่สูงมากนะครับแต่ว่าลำไม่ใหญ่นะครับลำตันแล้วก็ทั้งผลผลิตจะดีต่อเนื่องและหลายพื้นที่ชอบเอาไปปลูกนะครับสายพันธุ์ที่เป็นต้นฉบับเดิมของเรา ได้แบ่งปันกับเพื่อนๆหลายๆคนที่ชอบแล้วก็ชื่นชอบไผ่สดิ้งนะครับ อบอกเลยเลยครับว่าชุดนี้เป็นชุดที่ดีที่สุดสำหรับปีนี้แล้วนะครับเพื่อนๆที่สนใจเพื่อนๆที่สนใจอยากจะได้ต้นพันธุ์ก็ นะครับทักกันเข้ามาเลยเลยนะครับชุดนี้เป็นชุดพร้อมปลูกชุดที่สวยมากๆเลยนะครับบอกให้เลยนะครับ ผมมีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะนะครับเพื่อนๆครับมีเหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะครับเพื่อนๆที่อยากจะชม วันนี้นี่ครับชุดนี้เป็นชุดจองแล้วนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อน ชุดจองแล้วครับชุดนี้นะครับจองแล้วนะครับเหลือไม่เยอะนะครับ ชุดเหลือจองก็พอมีอยู่บ้าง นะครับน้อยมากแล้วนะครับเพื่อนๆก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับเหลือไม่เยอะนะครับบอกเลย นะครับชุดนี้เป็นชุดที่จองไปแล้วนะครับชุดนี้ไปที่อุดรธานี แล้วก็ไปบึงกาฬนะครับไปนครพนมแล้วก็ อีกชุดหนึ่งที่ผม ให้ไว้สำหรับพี่น้องชาวอุบลราชธานีนะครับศรีเมืองใหม่ นะสำหรับท่านที่จองไว้นะครับก็เตรียมพบกันแน่นอนนะครับในช่วงสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับผมจะตัดเตรียมส่งไปทางอุบลราชธานีนะครับ ชุด เหลือจองนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับต้นพันธุ์เง่าพันธุ์ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นพันธุ์ไผ่สดิ้งครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่นะครับเพื่อนๆครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่สำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่จะปลูกนะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้เลยโทรสายตรงดีกว่านะครับทักแอดไลน์ก็มันจะช้าไปหน่อย ก็โทรสายตรงเลยครับเร็วที่สุดเลยนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ นะครับถ้าผมรับไม่ทันผมก็โทรกลับนะครับแค่นั้นเอง ต้นพันธุ์ไผ่สดิ้งครับพร้อมปลูกชุดรากเต็มถุงชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์รากให้ดูเพื่อนๆคลิปหน้าก็แล้วกันเอาไว้คลิปต่อไปผมจะโชว์รากให้เพื่อนๆได้ชมกัน